สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี วัตถุทุกคนเด้อ ป้าขึ้นมาอีกแล้ว ทั้งฝนทั้งลมบาดนี่ ป้าป้าที่ท้อ ตกแห้งขนาด สองโมงครึ่งเลยสิได้เมื่อน้องนิ้วก็จักโมงเลยนี่ ทั้งฝนทั้งลมแห้งมากนี้ ป้าที่ท้อ ตีต้นงัวพี่น้องเอ้ยอีต้นงัวเด้ คุ้ยกับอีฝุ่นคุ้ยยังบ้านแข่งพ้นแข่งยังได้ไปน้ำกับว่าขาวแล้วว่าน้ำเนี่ยเซ่ก็สิเต็มล้นพังเด้ น้ำสิล้นพังแล้วทางนี้ก็ตกบนมือน้ำแกงก็ขึ้นไว้แล้ววะเฮือเฮาไหลว่าจะหำ บ่จะเลี้ยงเอาขึ้นให้ได้แต่ว่ารอบนี้ยานมันแห้งอีกยานมันขึ้นมาไว้อีกเฮือนี่ ปลาที่โท ทั้งฝนทั้งลมดอบซองนี่แห้งสิแห้งกว่าเก่า รอบแรกบกแต่บ้านนี่มื้อซื่นนี่หมู่บ้านนี่บก มือซื่นกำลังบกเลยหนึ่งว่านี่บกลาพี่ดึกพี่โด ตายคักตายคัก ความร้ายคักแล้วแนวนี่ ใครแต่บ่ทันเอากล้วยลงขึ้นบาสิพังเบิงมื้อนี้มื้ออื่นถ้ามันลงสิเอาลงน้ำฮะ น้ำลงสิเอากล้วยลงมานี่ บางทีเพิ่นน้ำได้มาตะพูก็ได้ผู้ โพดโพ สามโมงครึ่งละ หญ้าก็ให้ควายกินมื้อนี้ได้หาสอบ ตัวนั้นอยู่พูน แต่ว่างัวหันอยู่แคมทางพุ่นเด้อ งัวอยู่บนน่ะ จะได้เมื่อนะสามโมงครึ่งนะ เผาคือบ่เห็นทันมาเด้ นอนหัวผู้จาก แต่ว่า อีมืออิ่มก็สร้างได้มือนี่หาสอบ เมื่อยเฮ้ย เกี่ยวอยู่วัดมือกบเมื่อยกบเงยอยู่ ไปไป
เขา เขาอยากไปถึงก็เลยเทิมหน่อยแล้วก็อยากตามไป
ถือในถ้อยแม่ที่กระปุกนี่
เออ
ถือจองก็ได้
เออถือจอบผีถือจอบ แบบพ้นสูง
ไป
ใช้จอบ
เมื่อในจองในเตียง
ทำไปก่อนนะ
มันจะเห็นเถามา
แม่ทำไปก่อนนะ
เดี๋ยวติดอ่ะ น้ำแกงนี่ร้ายกว่างวดก่อนเนี่ย
เฮ้ย เขาแบบมาแต่บ้างเบื่อ
นะร้ายกว่างวดวันที่เศร้าสี่เศร้าเออ ร้ายกว่างวดเท่าหาห้าเศร้าเจ็ด
แม่เจ๊พี่กับมินมานะ
ฮะ
กูอยากกูอยากรถชนงัวมึงช่วยลูกค้า
โอ้ยรถที่มีใครมาเที่ยวเฮ้ยทางมันจะทางนี่เลย
บ่เจอจะได้ยินเสียงรถไทยบ่ ตอนนั้นน่ะเจอจะไปเอานะคะ
นี่สิเอาใบแคมทางอดีอดอเฮ้ย
สำนักแม่ชนโดนลูกชนนะจ๊ะแล้วก็แต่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 
ปลูกอยู่ข้างทาง ง่ายง่าย
คนโซคน
เฮ้ยดิหัวเอายาให้กินอยู่ ตัวนี้งัวบ่ท้อง เราบ่ทันมา
จังเลยได้กับมือ
อืมแต่เราก็มาไป ดึงขึ้นทุบขึ้นได้ดี
บอกหนาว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 
ไปเบิ่งน้ำมันสิขึ้นได้สำใด น้ำแกง มันเขาจอดเหือบ่จะเลี้ยงบ่ดึงขึ้นให้แล้วดอก
ได้ไปเด้อได้เอาอ่ะดิ
ไป ยังไงยังไง โอ้ย
ว่าหนักเลิกไหม
พายกระตาดีๆก็ อืม นี่กระตามีหน่อไม้มีมะขาม มีเห็ดนำ
งานเพาะ ที่มันจะหันลง
ฝนตกแห้งน้ำไหลมาตะพุตะดง
น้ำไหลมา
โอ้น้ำมันไหลมาแห้ง
มีลงมีลงหลังการหา
ไปลูกไปยัง
อันนี้คงลงซื่อๆนู้นไหมเนาะ
เออเออย่างที่ละคุณ
ย่างที่ไหน
เอาแม่สิท่าเอาจะให้จะย่างน้ำ
อ๋อกดเด็กนี่นี่ หาแล้วพี่น้อง ลง
น้ำได้ลงมาตะป่าตะดง
ปอปอ
โฮมกันมาหลาย
ฮะ
ฝนตกแห้งเลยแห้งดีเบิดมือเฮ้ย เห็นแดดบ่พอสามนาที เห็นแดดสามนาทีเดี๋ยวไก คือมันกระตกแห้งเต่งเก่งเขา
กลับ อุ้ยเฮ้ยแม่น่ะก็ตายอยู่เลย
ยังเร็วอยู่ยังเร็ว มันลายแล้วผู้มันทางผู้
ตะกี้มันเป็นน้องพระคนนี้
เออ มึงแม่สิย่างทางนี่เอา
จะไป
น้ำทางนั้นมันแห้งเออย่างทางนี้
เนี่ย เดี๋ยวค่ะ อืม
มันได้แห้งแล้วนี่ โอ้ โอ้โดดมา
ป่าดูที่ที่ไหน จะจังไหนนะพี่น้องเนาะมันนี่ แค่กระโดดมาได้
โอ้เต็มเลย ยังเร็วยังเร็ว
โอ้ ไหวเพื่อน
น้ำแกงบ่อหน้ากูก่อนให้สิได้แห้งนะขนาดมันแห้งมาจังสิ
พันไหนสื่อ
อืม เดินเร็ว
หนาวหนาว หนาวแห้งหนาวแห้ง
มืออื่นเอาจะแค่ยากมามืออื่นฮะ
โอ้จะหาตีด่ะ ไปหาไปหาไปหาเห็น ให้เลย
มึงไม่ยากก่อน มันสิถ่ายปีนขางมาข้างไหน ว้าขนาดน้ำอยู่ลงเลยหนทางลง น้ำได้มาตรง อ่าที่เท่า
ขยะอยู่ตรงขยะชุดผมเพียงผิวเจ๊
เมื่ออยู่น้องมันก็ว่าถ่วมเอออยู่น่ะ อยู่ท่ามันก็ว่าถ่วมน้องมันก็ถ่วมดงกันเลย
ยังยังผม
ไป หาน้ำแกงได้เดี๋ยวไปไปไป
ฮะ
โอ้ถ่วมเหือเฮาบักลายแล้วนี่
อ๋อแม่ทำได้อ๋อ
น้ำได้ก็งวดก่อน โอ้
บ้านผมพระ
น้ำถ่วมทางขมอน แต่ปีสองพันสิบเก้าแห้งถ่วมลายล่ะเอ้ยจนหอทางพี่ จนหอพี่วันย่างพี่ จนหอบ่อนย่างจังสี่เดี๋ยวน้ำ น้ำแกงมันถ่วมน้ำเซ่มันขึ้นมา กับน้ำแกง ยังไม่ยังไม่ยังก้อนแม่นี่ เผาลูกเห็นมา
มาหนักแน่มา ว่าที่ทำทุกคนเอ๊ะมกไว้ ไม่มาอย่างนี้ยังกัน
อย่านอนพุ่นเดี๋ยวเพราะว่าเรา เราเราถือข้าวสารถือเครื่องไปพุ่น
แล้วก็คุณแม่
น้ำขาดมามันไกลเฮ้ย
แม่ แม่แม่แม่แต่ตอนที่ฉันมาอยู่นี่หาเพื่อนแล้วแข่งกันแบบนี้
เออเออไปไปไปย่างย่าง
ว่าว่าต้องเข้ามาเข้าแข่งกัน
อืม
เฮ้เฮ้หรอมันมันจะได้ไปแบบนั้นใช่ไหม
ย่างลูกย่าง
อุ้ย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  ว่าคุณดา
นิ้วกระดังมวนได้หน่อยครับนี่กระดังมวนกับน้ำ
อ่ะ
ท่านหูหอนหูหนาวอีหยัง
ยัง คุณน้ำ
มวนอย่างเดียว ผู้ผู้เฒ่าอีคำแก้วแล้วลุยน้ำเมื่อไรผู้ เพียงแอวเพียงแห่เมื่อไรผู้น้ำแกง
อ๋อ อ๋อถูกไหมเราได้แพ้นะแม่
อืม
โอ้โห
โอ้ไหลลงแห่กระ
ปล่อยเหี้ยเลย
ผู้
ปล่อยเหี้ยปล่อยดิ
ลงให้หน้าเขาเขาพอได้ผู้
ไปแล้ว ไปเหี้ย
ผู้
เฮ้ย
ผู้ขาวขาวเบื้องหลังเบื้องพูนให้แม่น้ำแกงเด้อผู้
ว่าแม่ว่าเราไปแห้งมันถึงว่าโอ้เลือกไปนะ มาเลือกอะไรที่ไปหมดเด้อ เลือกก่อน ที่
ไป เจอกันอยู่เหือพุ่น ทาลงเหือเลยพี่น้องเอ้ย
น้องระวังน้องนี่ระวังน้ำมันเออเอาดูเขาแตก
ไปไปไปขั้นหน้ามันดู
น้ำรู้ว่าฉันบอกน้ำถมเลยฉันบอก
หอดเอ้ยนะ หอดทาเหือเลย ยังไม่ไป น้ำได้อีดีอีรอเลยทำเอ้ย มึงเสาเหือเขาอยู่ดุ่มพุ่น แต่เขาจอดถึงนะฮะ จอดจำจำ มาจะเรียกเอิญใช่แต่ว่าเหือเดี๋ยวเราเอาขึ้นให้ได้ตอนเขามาหา หน่อไม้ฮะ น้ำได้แล้ววะ
ให้แค่ฟัง
ก็แกจนดบมึงมากมึงเสาท่านดบก็แกก่อน มันลบมึงหนึ่งแล้วฮะ ตอนลบมึงหนึ่งยังไง
แม่หมู แล้วมันต้องจะจะห้าคนเป็นผู้ค่ะ
อืม
ถ้าอะไรนี่จะ มันจะมาขายจะเลิกหมู
ยังไม่ยังไม่
หรือจะ เธอจะที่เธอ
ป้าน้ำได้กว่าเก่า
โอ้แม่แม่
มึงเสานี่น้ำ
แม่
น้ำยังอยู่ดุมต้นไม้ใหญ่อยู่
แม่แม่เขายังเรียกแม่
เออ
เรียกเรียกเรียกแล้วเขามาเวิร์ด
เออ มึงเสานี่เหือเขาจอดอยู่เบื้อง แปะกกไม้พุ่น แต่ว่าน้ำอยู่รุมกกไม้พุ่น ป้าแสดงว่าขึ้นได้ก็งวดก่อนงวดก่อนน้ำได้กกไม้มานิดเดียว
ไม่ละเขาแม่จะบอก
เนี่ย ขึ้นสาน้ำลูก สาน้ำก่อน นี่เหือ เหือว่าตันเนียงเหือว่าพองเหือพอวักสมการ
เดี๋ยวน้ำมันทำไม
เพราะว่า พวกมาเลี้ยงควาย
เดี๋ยวแม่ทำไม
เออเออเออเอาสาน้ำก่อน
จะบอก เออสร้างมาให้เปียกเปียกเนาะ
อืม
เปียกเขาบอกว่าดูด้วย
บ่เห็นเถาเนาะ มาล่อเถาเนี่ยได้จังมาสะนี่ จากบ่เห็นมาเมื่อปลาแล้วเด้ บ่ <laughs> แล้วว่าเราสินอนนะ ก็ถือข้าวสารถือเสือแล้วว่าสินอนบ่จักมานี่ อืม เอาซ้ายไว้ลูกซ้ายไว้ หลายกว่าเก่าเนาะ หลายกว่าบาง บ้านมือซื่น แม่น หลายกว่างวดเอางัวเอาข้วยขึ้น น้ำเสกเต็มพังเลยประจักปัน ไปพี่น้องเตรียมพายเรือก่อนบัด ลุยน้ำ
ลุยน้ำ
อ่ะพายพายพาย
ไปไปไป ไปตั้งนี่แม่
พายเด้อ ดึก ให้น้องนิวพายก่อน เอ้ยลุยน้ำแกงพี่น้องเอ้ยพายเรือน้ำแกง
แม่อะไรแม่ แม่ผ่าไปนิดนึงนั่นแหละ ไปเที่ยวไปอยากคุณแม่แป๊บ
พายเรือน้ำแกง น้องนิวนี่ม่วนแห้งบ่จักเมื่อยดอกเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังมากกันนะ
ฮะสิบ่ได้
แม่เกี่ยวหญ้าคนเดียวเอาพาย
มา
เฮ้ย พายเพื่อสวงโลดแม่สิบาท แม่สิอวยเองดึก อืมดึก อึบ คลิปนี้ก็บ่มีหยังได้พี่น้องเอ้ยพายเรือด้วยน้ำแกง จนหอดทางบ้านมันสิหอดไส หลังโรงเรียนน่ะบ่
มาเร็วเร็วขอเป็นชี้พาเองขอเป็น
อืม
บัก
โอ้ยอย่าขอแห้งเหือรู้เลยเด้อ <laughs> เหือรู้นี่เมื่อหอดหมอเด้ออันนี้เด้อ
โอ้
อ่ะอ่ะดึกดึก ดึก มือเสามาทางนี้บ่ได้มันคาคันหน้า มันนี่พาคันหน้าได้เด้อวัด
มันมาอะไร
มันได้กว่าเก่า
เอาวัน
หลายกว่ามือเอากล้วยขึ้นอีก
อาบน้ำพักบาเลย บัมบี
มือเอากล้วยขึ้นยังบ่ได้ปานนี้
บัมบีบัมบี
มันนี่ได้กว่าเก่าอีก
ไปช่วยเองแล้วแม่จะเป็นคนจะเป็นคนเดียวคนจะเพาะหัวดำ
เออเป็นสิเป็นคนเดียวเอ้าดึก
แล้วบอกว่าช่วยช่วยคนเดียวของเท่
ถ้าหญ้าห้ำเกี่ยวเขาก็ไม่อยู่อื่นค่ะมันบ่ถ่วมมันพายเอาหญ้าน้ำนี่เนาะ
ใช่
เกี่ยวเอาหญ้านะขนาดตัวมันบ่วิด
แม่ฮู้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 
อืม ไปดึก
นะไปก็เอามา
เพื่อสิหอดบ้านเฮิงเติบเลยไกลเติบ
มาตั้งไฟแม่
<coughs> เอาสาน้ำเขาเหือได้เอา
ลูกตัวฟ้าอยู่นี่อ่ะ มาคน ฟ้า
อย่าทุบแห้งเหือสิดู
ว่าเด้เด้เขาเขาสั่งอยู่ราคาตัวนี้ มา
ขนาดมันอันนี้
เยี่ยม
อู้นกบินออกจากพุ่มมึงอย่างนี่ล่ะ โอ้บินไปพุ่นนะ
วันนี้ตกวัน
ขนาดมันได้อีกมืออื่นนี่มันสินะ
นี่บอกจะบริไฟ
พายเรือไปจอดพูนมันซื้อหน้าลง
บริไฟอยู่ไฟที่เอาไฟ
ซื้อหน้าตัวก่อนวันเลี้ยงผู้ไอ้พุ่น ไปไปนี่ ขอตัวพายเรือก่อนน้องนิ้วพายไว้เดี๋ยวพายผู้เดียว อื้อ อื้อ
คนเขาคอย
เหือซะ แต่น้ำแท้นั่นก็บ่เลิกดอก
ไม่รู้ไปไหน
ไปจูงทางทางพอที่เฮ้ยพระสิมาจูงทาง ระวังหัวเข่าถือดินระวังหอยเด้อ
แม่แม่ ไปดูไปดู เลิกแบบได้เลย
ไปแล้วน้ำมาเฮืออันจะไปทางไหนนะเฮืออันจะเข้าน้องนะ มึงเศร้านี่ยังยังได้อยู่แถวนี้
เลิกเติบได้นี่
เพราะว่าขี่เหือมาน้ำอ่ะนะ เหือมาหน่อย ก็มาลงนี่เพราะว่ามันคุ้ง ย่างยังได้อยู่มานี่
สุกน้ำ
เดึกเลย ชุกไปถึกทั้งหนาไปที่หำไปลอยทั้งหนาไปจังมวน ไป ความเขาเขาประแมงนี่มานะบริขันมานี่มันเสียเบิดอันนี้เขาหน้าบางกอก นี่มันหน้าบางกอกเด้อนี่ นี่ท่วมเบิด มึงเศร้าอีกขั้นหน้ายังเห็นอยู่มันนี่ท่วมได้มึงเศร้ายังไต่ขั้นหน้า นี่ท่วมขั้นหน้าเรียบร้อย
ถึงแล้ว ถึงแล้วพี่น้อง เนาะ
เอาเหือสิตำนะ ไปด้วยย่ำย่างน้ำติละ
มันตกมาเลยนี่
อืมเพียงแอว เพียงแอวนิ้ว มันบอลเด็กบอลตื่นเพราะว่าเห็ดทางใหม่เด้ เอาไพ่จูงเอาเหือนี่เอา
เออ
เอาไพ่เอา
ให้แบบไหน
เอาไพ่จูงมาดิสะ บริเวณนะบ่พ่อได้บ่
หมดละฉันพอนะถึงว่าไปเพื่อ
เอาตัวนี้นี่ไพ่
ถึงว่าจะอยู่ไหน
เอาตัวนั้นกับไพ่ที่ละ เอาตำหัวได้เอาเอาตำหัวได้เอา
ทำอะไรไหม
ห้วยเจ้าไพ่จะได้เลยเอาสุกออก
ทำเพื่อ
น้ำได้ก็ทุกก่อน แต่ก่อนน้ำมาหอดพี่ แต่ก่อนหอดบอล มองเหืออยู่รุมมองเหือตึงกัน เดี๋ยวมองก่อนของต้นไม้ต้นนี้ มาดิหอดพี่ สิหอดต้นดูถ้าข้างขึ้น หนาววะนี่ ติดน้ำร้อยเอาไปซะหนาววะนี่ ไปย่างลูก ต้องตั้งกันได้นะเปียกมาแห้ง
มันเอาเฮ้ยไม่ใช่
บ่ ไปย่างย่าง
เดี๋ยว
ข้าวเมื่อหาอาบน้ำ ไปเบิ่งน้ำเสะมันสิได้ปานไหน
โอ้
เต็มร้ายกว่าเก่าอีกเบิดอะ
สมเก้าเก้า
ป้าน้ำสุดนี่ได้แห้งเลย ขึ้นได้กว่าเก่าดาสิฮอดได้พังได้เด้ฮอดโน่นตัวแม่เบ้าฮะ ไปย่างว่ามันไกลๆ ป้าน้ำหวดนี่พื้นได้ได้ดิผม อยู่น้ำกลางวังพื้นได้ได้ขนาด
คนขายแรงเพื่อ
อืม แดนเหือเซย
ไปจะเด่นฮะ
จากเถียเหือไผเจ้าดุงวานบ่ได้เถียเหือไผ
ไม่ต้องว่า
สบานจะดุงวาน ยังไม่ดอกยังไม่แม่นักกระตาน ป้าสิได้ ได้กระสุก่อน สิได้เข่าเด็ดๆนี่
เขาเพื่อบุกโจ
ยังน้อยเดียว
นะเดี๋ยวเพื่อโจ
ฮะ บ่
เออ แม่รู้ว่า
ยังน้อยเดียวนึง ทางผูกกระน้ำแกงขาวๆทางเมืองพูดน้ำแกง
โอ้ มันว่า แม่มันก็คือแบบนี้คือแบบนี้ค่ะ
อืม
อะไรมันก็สามคือกับหัวเรื่องเดียวสองคือ
ยังน้อยหนึ่ง อืม ยังน้อยเดียวยังคืบหนึ่ง แต่บะม่วงนะเห็นดิ
โอ้ยสำนีนี่ยังเรียกสำนีนี่โอ้
อืม
น้อยก็หนึ่ง นั่นยังแม่เลย
ยังคืบเดียวย่านนะดุ
เดียว
เอฟซีแห่งมันจะให้น้องนิ้วไปไก่ท่าอะไร
บึ้ง
เด็กมองนี่ปริดเด้ยพังขึ้นมามองนี่
พอดีพอดี
เออมองนี่เด้ยพังขึ้นมา พู
เอาแม่มัน
อืม หอดบ้านเด้อ ของออกเสือน้องนิ้วเสือจะเปียกวะนะกับทงนี่ เอาจะไปได้ห่มมาตัวนะ ติบเข่า เขายังไงหนึ่ง แล้วก็น้องไม้ โอ้ห้อยหน่อยหนึ่ง ห้อยเดียวหน่อยเนี่ย เกี่ยวก่อน หน่อไม้ตัวนี้มะขาม เห็ดตะข้อนที่ไปเก็บ กับน้องนิ้ว สีด่างนะก็สิ บอกลวกไว้ตู้เย็นตัวนี้หน่อไม้หน่อไม้ปอกแล้วเรียบร้อย นี่ สิต้มใบ แล้วว่าเห็ดดองไว้บ่ ต้มใบหรือว่าเห็ดดองไว้ก็ได้ ใส่ถุง มัดบานเรียบร้อย คลิปนี้ก็จะได้จบเพียงสมีเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบใจที่เขามาติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง น้องใหม่งามๆเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ